ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ครองเพจคมชัดลึกอวอร์ดครับ ล่าสุดนะครับทุกคนทางแฟนเพจคมชัดลึกอวอร์ดได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ โดยเขียนแคปชั่นครับทุกคนเอาไว้บอกว่า ถ้าคมชัดลึกจะจัดมินิคอนเสิร์ตศิลปินอยากให้เป็นใคร คนเนี่ยมาดูสักกี่คนนะจะได้กะถูกใช่ไหมครับ หลังจากที่คมชัดลึกโพสต์แบบนี้ครับทุกคน แฟนคลับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่รอช้าสิครับ คอมเมนต์ชื่อน้องกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะ ต้องบอกว่าเป็นการโยนหินถามทางหรือเปล่าสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดนะเรียกได้ว่าแฟนคลับ FC เนี่ยก็แห่เสนอรายชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ คิดว่ารายชื่อเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำครับทุกคนสำหรับน้องนะครับทุกคนต้องบอกว่าคว้ามาแล้วนะครับสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะครับลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนครับและปีนี้เนี่ยครับทุกคนก็น่าจะใกล้ๆแล้วนะกำลังจะใกล้สู่ฤดูหนาวนี่แหละเนาะที่เขาจะจัด ประกาศรางวัลอีกหนึ่งครั้งครับทุกคนสำหรับคมชัดลึกนะครับลูกทุ่งหมอลำนะครับต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนครับแฟนๆนะครับไม่พลาดที่จะให้น้องคว้า เป็นปีที่2ซ้อนแน่นอนอุ้มอิ่มเชื่ออย่างนั้นนะครับนี่ขนาดเขาได้โพสต์แค่ว่าถ้าคมชัดลึกจะจัดมินิคอนเสิร์ตศิลปินอยากให้เป็นใครนะครับคนมาดู สักกี่คนนะจะได้กะถูกใช่ไหมครับทุกคนอันนี้เป็นเพจหลักของเขาเลยนะครับที่ได้มีการโพสต์ครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนก็ ศิลปินที่โดนเสนอรายชื่อไปเนี่ยก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องไรอัน หรือนะครับไม่ว่าจะเป็นนุกปายนะครับแล้วก็มีบางคนนะครับอยากให้ ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนาะแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มากๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยเป็นเอกฉันท์มากๆไม่ว่าจะเป็นด้อมของพี่ตีชัยนรงค์นะครับด้อมน้องนันอนันต์โอ้โหนะครับเยอะเหมือนกันครับทุกคนทุกคนลองเข้าไปดูนะทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับทุกคนเขาได้มีการ ลงเอาไว้นั่นเองครับทุกคนนะเชื่อว่าถ้าเป็นในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับทุกคนนะถ้าทางคมชัดลึกประสานเนาะมาทางด้านผู้บริหารหรือว่าทางค่ายของอุ๋งอิงเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีเวลาว่างไปนะ ในช่วงนี้นะครับทุกคนต้องย้ำว่าในช่วงนี้นะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยอุ๋งอิงคือมีงานแน่นมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากงานแน่นไม่พอครับทุกคนงานที่ตามมาอีกถ่ายภาพยนตร์นะครับถ่ายภาพยนตร์ถ่ายงานพรีเซนเตอร์โอ้โหเยอะแยะมากมายครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะต้องจองคิวน้องไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแต่เนี้ยนะทุกคนคอมเมนต์คือเยอะมากๆเลยนะ คอมเมนต์เนี่ยเป็นแนวทางเดียวกันเลยอุ้มอิ้มไปไล่ดูนะครับนะอุ๋งอิ๋งเป็นเอกฉันท์ต้องบอกแบบนี้อุ๋งอิ๋งไปครองแฟนเพจแล้วนะครับแต่ก็อยู่กับดุลพินิจอีกแหละนะครับทุกคนเนาะของทางแฟนเพจของเขานะครับแต่ว่าคมชัดลึกเนี่ยก็ถือว่าลงข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยบ่อยที่สุดนะสำหรับวงการหมอลำเนี่ยอุ้มอิ้มมีการได้สังเกตเพจเขาบ่อยๆนะครับทุกคนเนาะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็นำเสนอข่าวบอสโจนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเอกระน้อยกับพระเอกไดมอนด์นะครับแล้วก็มีข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยประปรายนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าคมชัดลึกนะเพจหลักของเขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่เลยจะนำเสนอเป็นข่าวศิลปินดารานะครับซะมากกว่าเป็นแบบดาราซะมากกว่าแต่วงการหมอลำเนี่ย อุ้มอิมก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นักนะครับกับคมชัดลึกที่จะมาทำข่าวเยอะขนาดนี้เหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอาจจะด้วยที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปคว้ารางวัลขวัญใจมหาชนมานะครับก็เลยทำให้น้องนะครับทุกคนได้ถูกนำเสนอบ่อยนะครับบนแฟนเพจคมชัดลึกอวอร์ดนั่นเองครับอ่ะก็ มารอรุ้นกันครับทุกคนถ้าเขาโพสต์แบบนี้นะครับอุ้มอิมเชื่อว่าเขาจะต้องถามเป็นแนวทางแน่นอนครับเพราะว่าเหมือนกับจะมีการจัดมินิคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเชื่อว่าทั้งหมดที่มีรายชื่อในนี้อาจจะได้มาทุกคนก็ได้เพราะว่าคำว่ามินิคอนเสิร์ตนะครับทุกคนศิลปินเนี่ยต้องมากหน้าหลายตาอยู่แล้วถูกไหมครับนะครับอุ้มอิมเชื่อว่านะไม่แน่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องนันอนันต์พี่ตีเชนรงค์หรือแม้กระทั่งอุ๋งอิ๋งนะครับหรือนะครับนุกปายต่างๆคือที่เขาเสนอชื่อมาทุกคนลองเข้าไปดูนะด้อมแบบด้อมศิลปินหมอลำลูกทุ่งเนี่ยเยอะเยอะมากๆเยอะกว่าศิลปินแบบสตริงอีกนะครับเพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกว่า เป็นเพจหลักของเขาเลยนะครับทุกคนไม่ใช่เพจรางวัลแต่ก่อนอ่ะ อันนี้เป็นเพจหลักของเขาเลยคมชัดลึกอวอร์ด นะครับทุกคนอ่ะอันนี้ที่เขาลงเอาไว้เนาะหรือว่าเขาเปลี่ยนก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าช่วงที่เขาประกาศผลรางวัลเนี่ยอุ้มอิมก็จะสังเกตได้ว่าเพจของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอย่างถ้ามีประกาศผลรางวัลหมอลำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นหมอลำถ้ามีการเป็นคู่จิ้นเนาะเป็นรางวัลคู่จิ้นเนี่ยอุ้มอิมก็จะเห็นแฟนเพจเขาจะเปลี่ยนเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็มารอติดตามกันนะครับทุกคนโอ้โห FC อุ๋งอิงคือไปแชร์เยอะมากแล้วก็คนคอมเมนต์เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียบนะครับทุกคนเพียบจริงๆนะก็ต้องยอมรับในความเป็นมหาชนของน้องจริงๆนะครับแล้วก็มารอดูว่าในปีนี้นะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องจะสามารถคว้ารางวัลได้อีกหรือเปล่าสำหรับลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับซึ่งเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยนะครับตามไปให้กำลังใจอย่างแน่นอนครับไม่ว่าน้องจะไปงานไหนเนาะทุกคนก็เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะมีชื่ออุ๋งอิงอยู่ที่ไหนนะครับแฟนๆก็จะตามไปให้กำลังใจกันแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่ะคมชัดลึกครับได้โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้อุ้มอิมก็ได้มีโอกาสเห็นหลายคนแชร์อยู่แล้วก็ ส่งมาให้อุ้มอิ้มเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็เมื่อสักครู่นะครับก็มีแฟนคลับน้องก็ส่งมาบอกว่าพี่อุ้มอิ้มคะคมชัดลึกโพสต์แบบนี้ตอนนี้ฉุดไม่อยู่แล้วแฟนคลับอุ๋งอิ๋งไปครองช่องแบบเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับทุกคนนะก็มารอติดตามกันคำว่ามินิคอนเสิร์ตเนี่ยไม่น่าจะเป็นคอนเสิร์ตคนคนเดียวนะครับคิดว่าน่าจะมีศิลปินหลายท่านเลยที่ถูกเสนอชื่อไปเนี่ยนะครับได้ไปร่วมงานอย่างแน่นอนแล้วเขาก็จะไปคงจะไป พิจารณากันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมยิมคิดว่าแบบนั้นนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันนะครับสำหรับงานคมชัดลึกแต่คมชัดลึกเนี่ย มินิคอนเสิร์ตอุ้มอิ้มยังไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคนปกติก็จะเห็นเป็นประกาศผลรางวัลนะครับก็จะเป็นข่าวอะไรเงี้ยนะครับยังไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเมื่อก่อนก็น่าจะเป็นแบบสตริงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะมารอติดตามกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้าไปเม้นแล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนก็ เชื่อว่านะครับทุกคนไม่ว่าน้องจะได้ไปหรือไม่ได้ไปเนี่ยแฟนคลับ FC ก็ตามให้กำลังใจเหมือนเดิมนะตามให้กำลังใจน้องเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยพอถูกเสนอรายชื่อไปเยอะแบบนี้อิมเชื่อว่านะครับทางทีมผู้บริหารของเขาเนี่ยก็ต้องพิจารณาอยู่แล้วเนาะว่ารายชื่อของน้องที่มีเยอะขนาดนี้เนี่ยน่าจะต้องได้รับเชิญถูกรับเชิญไปอยู่แล้วอาจจะเป็นแบบ finale ด้วยซ้ำแล้วก็คือแบบออกสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็รอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามาดูข่าวอุ้มอิ้มนะแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มตลอดเลยนะครับขอบคุณมากมายจริงๆขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับไปยัง FC น้องอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะที่อยู่ด้วยกันแบบนี้โอ้โหยาวนานมากๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ